มีคนถามถึงความหมายของ 任何เข้ามานะคะ วันนี้หงหล่าวซือและหล่าวซือพี่ฮั่นจะมาสอนค่ะว่า 任何แปลว่าอะไรและใช้ยังไงนะคะ 任何สามารถแปลได้หลายความหมายเลยค่ะ ใดๆ ทุกๆ ไม่ว่าจุดๆๆก็ตามนะคะ เช่น 任何人ค่ะ 任何人ก็คือไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าใครก็ตามก็คือทุกๆคนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น他跟任何人都能交朋友เขาสามารถเป็นเพื่อนได้กับทุกคนเลยค่ะ 任何地方ที่ใด ยกตัวอย่างเช่น没有任何地方比得上温暖的家นั่นก็คือไม่มีที่ใดเทียบได้กับบ้านที่อบอุ่นค่ะ
จากสองตัวอย่างที่หล่าวซือพี่ฮั่นหยิบยกมา任何จะวางอยู่ข้างหน้าของคำนาม任何人任何地方อีกหนึ่งตัวอย่างครับ理由ที่แปลว่าเหตุผลเอา任何มาวางข้างหน้ากลายเป็น任何理由เหตุผลใดๆยกตัวอย่างเช่นฉันไม่มีเหตุผลใดๆในการปฏิเสธคำเชิญของเขา我没有任何理由拒绝他的邀请อีกหนึ่งตัวอย่าง关系แปลว่าความเกี่ยวข้อง任何เอามาวางข้างหน้ากลายเป็น任何关系ความเกี่ยวข้องใดๆตัวอย่าง我跟他没有任何关系ฉันไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเขาเลยถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดบวกกดหัวใจข้างๆด้วยครับ